วิธีเข้าใช้งานอีเมลผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome เลือก Google Chrome พิมพ์ ยู อาร์ แอล ของ Google ที่ช่อง Address Bar นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท จี โอ จี แอล อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เลือกเข้าสู่ระบบ ในช่องอีเมลใส่รหัสนักศึกษา สิบ หลัก ตามด้วย at sign atcc dot ac dot th เลือกถัดไป ในช่องรหัสผ่านใส่วันเดือนปีเกิด ใส่ slash ด้วย ตัวอย่างเช่น ศูนย์สองทับศูนย์ห้าทับสองห้าหกห้า เลือกถัดไป สร้างรหัสผ่านใหม่ที่ท่านจำได้อย่างน้อย แปด ตัวอักษร และยืนยันอีกครั้ง คลิกถัดไป เรียบร้อยครับ ก็สามารถใช้งานอีเมลที่ทางวิทยาลัยออกให้ได้ตามปกติครับ